อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้พายุโซนร้อนพระพิรุณได้เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ประเทศไทยของบ้านเราแล้ว โดยเฉพาะบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถือได้ว่าในประเทศไทยภาคอีสานเป็นภาคที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วกับพายุโซนร้อนพระพิรุณ บางท่านที่กำลังฟังอยู่อาจจะงงๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือพายุลูกนี้เป็นพายุดีเปรสชันยังไม่ได้ตั้งชื่อ แต่เมื่อพอพายุดีเปรสชันพัฒนาตัวขึ้นเป็นระดับพายุโซนร้อน เขาจำเป็นต้องมีชื่อให้พวกเราจดจำนะครับ ว่าลูกนี้จะจดจำได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับ โดยล่าสุดพายุลูกนี้นะครับ ได้มีชื่อว่าพระพิรุณ ส่วนลูกทางด้านแถบขวานะครับ ที่อยู่ทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทางประเทศฟิลิปปินส์ ลูกนี้มีชื่อว่าพายุโซนร้อนแกเอมี ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ติดตามแอดมินมาอย่างตลอดนะครับ แอดมินจะแจ้งเตือนให้ทราบล่วงหน้าก่อนเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นผลดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ประกอบอาชีพต้องการวางแผนล่วงหน้านะครับ ซึ่งแอดมินได้แจ้งเตือนก่อนล่วงหน้าแล้วตั้งแต่พายุทั้งสองลูกนี้ยังไม่เกิดจนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำพัฒนาตัวเป็นพายุดีเปรสชันและล่าสุดก็พัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อนตามที่แอดมินได้กล่าวและคาดการณ์บอกกับท่านผู้ชมไป ฉะนั้นกูรู เอฟ ซี บางท่านที่เข้ามาฟังนะครับ อาจจะมีความคิดว่ารอให้มันใกล้ๆเกิด ค่อยแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้าสักสามวันก็ยังไม่สาย แอดมินอาจจะทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมนะครับ แต่ว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่าน โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่าน เขาอยากรู้สภาพอากาศที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นข้างหน้าหลายๆวันหน่อย เพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมต่อไป ถึงแม้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือจะเป็นจริงก็ตามครับ ถึงอย่างน้อยก็ขอให้ได้รู้ถึงโอกาสมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะนี่คือการพยากรณ์ อากาศนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตสภาพอากาศนะครับ เมื่อวานนี้อ่วมกันหลายพื้นที่เลยจากการที่มีปริมาณของฝนตกลงมาอย่างหนัก เนื่องจากว่าพายุพระพิรุณนะครับ ได้เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กับประเทศไทยของบ้านเรามากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นจังหวัดตราดเมื่อวานนี้ตามรายงานนะครับของปภ.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สองอำเภอกระทบ สองร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนไม่ใช่น้อยเลยนะครับ จากการที่มีฝนกระหน่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากว่าเขารู้ล่วงหน้านะครับ อะไรอะไรก็อาจจะดีขึ้นมากกว่านี้ไม่มากก็น้อยก็ได้นะครับ ตามรายงานเมื่อวานช่วงเย็น ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีฝนตกลงมาอย่างหนักและก็ต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ส่งผลทำให้ขณะนี้มีน้ำท่วมที่บริเวณจังหวัดตราดในพื้นที่กว่า สอง อำเภอ เจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสิบห้า หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเสียหายราว สองร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน ได้แก่ที่อำเภอเขาสมิงนะครับ มีน้ำท่วมขังเส้นทางการจราจรหลายจุดติดขัดนะครับ แต่ยังคงสัญจรผ่านไปมาได้ ขอขอบคุณภาพวิดีโอจากทางบ้านนะครับจากนั้นเรามาอัปเดตตามแบบจำลองนะครับ ในวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พายุพระพิรุณนะครับ จะอยู่แถวบริเวณทางอ่าวตังเกีย มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับ แถวทางประเทศเวียดนามทางตอนบนนะครับ ก็คือใกล้กับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงได้นะครับ ผลกระทบก็คือภูมิภาคหรือว่าพื้นที่ด้านที่เป็นด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เช่นทางภาคเหนือด้านตะวันตก ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และบริเวณทางภาคตะวันออก โดยเฉพาะในช่วงนี้อย่างยิ่งเลยคือแถวบริเวณทางตั้งแต่แกลงนะครับ โป่งน้ำร้อน ห้วยสะท้อน ท่าใหม่จันทบุรีแหลมสิงห์นะครับ แถวทางขลุง เขาสมิงจังหวัดตราด แหลมงอบนะครับ แดนชุมพร ตัวอำเภอจังหวัดตราด หนองบอน สอยดาวนะครับ บริเวณพื้นที่แถวนี้ แล้วก็บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงที่ไม่ได้เอ่ยมานะครับ จะมีปริมาณของฝนตกหนัก และจะมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่องไปอีกวันถึงสองวันครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าแอดมินจะบอกว่าท่วมแล้วท่วมอีกท่วมต่อก็คงจะไม่เกินความเป็นจริงไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำเดิมๆซ้ำๆแต่ก็ต้องพูดนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับในพื้นที่บริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักและปริมาณของฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน และบริเวณพื้นที่ลุ่ม สำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง โดยทางทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยตอนบน จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ก็ขอให้ชาวเรือในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยง การเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไหวด้วย ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และฝนตกหนักได้ในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์จังหวัดตากและจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านภาคอีสานครับ ฝนฟ้าคะนองคาดร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และสามารถมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้นะครับ บริเวณทางจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ทางมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และทางอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากทางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี ทางสระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ทางราชบุรี นครปฐม และทางสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้ถึงร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และทางสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา จังหวัดภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กลุ่มฝนในวันนี้มาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะครับปกคลุมกระจายตัวอยู่ทั่วไทยนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและบริเวณทางภาคตะวันออกเรามาดูพื้นที่ที่มีฝนนะครับเริ่มกันที่บริเวณทางภาคเหนือแถวจังหวัดพะเยานะครับน่านแพร่แล้วก็บริเวณทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแถวทางทุ่งช้างนะครับแถวปัวบ่อเกลือนะครับก็เริ่มมีกลุ่มฝนก่อตัวบางๆเกิดขึ้นนะครับแถวทางศพขุน วังผาวังหมอดอนมูล ผาเวียง บริเวณทางตัวอำเภอเมืองน่านแถวกาไส แม่จลิมก็น้ำตวงต่อมามาดูพื้นที่ที่มีฝนบริเวณทางภาคเหนือด้านรับมรสุมนะครับเช่นบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทางเชียงใหม่ลำพูนหรือว่าบริเวณทางจังหวัดตากนะครับส่วนมากก็แถวบริเวณทางแม่ฮ่องสอนนะครับแถวห้วยทราย ขุนยวมก็เริ่มมีการก่อตัวเกิดขึ้นแถวทางแม่แจ่มลาน้อยบ้านดงแม่สอแม่เสลียงป่าเหวสามแหลบศพเมยเลโคแม่ทะลุโดยเฉพาะพื้นที่แถวนี้ตอนนี้กำลังตกหนักเลยนะครับแถวทางแม่ทะลุนะครับเลโค อุ้มโละเหนือ อมก๋อยสำหรับในพื้นที่อื่นๆนะครับอาจจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยกระจายตัวแถวทางสุโขทัยนะครับสวรรคโลกพิษณุโลกแถวทางกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็บริเวณทางเพชรบูรณ์นะครับจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยจากนั้นมาดูบริเวณทางภาคอีสานครับวันนี้ปริมาณของกลุ่มฝนเริ่มค่อนข้างหนาตัวนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของทางภาคอีสานนะครับถึงบริเวณทางตอนกลางนะครับตั้งแต่แถวบริเวณจังหวัดเลยนะครับน้ำโสมนากลางทางอุดรหนองคายนะครับไล่มาทางสร้างคอมบึงกาฬพรเจริญนาว่าสกลนครบ้านธาตุดงสวรรค์กาฬสินธุ์นะครับแถวทางขอนแก่นนาคำบ้านไผ่ชัยภูมินะครับบัวใหญ่พยัคฆภูมิพิสัยร้อยเอ็ดยโสธร ศิลาราชอำนาจเจริญมุกดาหารชานุมานนะครับแถวบริเวณทางศรีสะเกษทางอุบลนะครับแล้วก็พื้นที่อื่นๆใกล้เคียงนะครับคาดว่าวันนี้จะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะครับก็เริ่มมีการก่อตัวแล้วก็ปริมาณของกลุ่มฝนส่วนใหญ่นะครับคาดว่าในช่วงบ่ายๆจนถึงช่วงเช้ามืดของอีกวันจะมีปริมาณของฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องภาคกลางในวันนี้ยังคงค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เริ่มมีกลุ่มฝนก่อตัวแถวบริเวณทางทองผาภูมินะครับแล้วก็ทุ่งเสือโทนในบางพื้นที่นะครับแล้วก็นอกนั้นจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับจะเป็นฟ้าครึ้มโดยส่วนใหญ่ สำหรับบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ พื้นที่ที่เน้นๆและคาดว่าจะมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่องท่วมแล้วท่วมอีกนะครับ ก็ตั้งแต่แถวทางจังหวัดจันทบุรีลงมาถึงทางจังหวัดตราดนะครับ ตั้งแต่จันทร์ครับแถวทางแหลมสิงห์แถวทางขลุงนะครับ เขาสมิงแหลมงอบนะครับ ลงมาจังหวัดตราดแถวท่าพริกนะครับ แล้วก็แถวทางบ้านแตงสะพานหินคลองซันนะครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ทางโป่งน้ำร้อนแดนชุมพรนะครับ พื้นที่แถวนี้ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วย รวมถึงบริเวณแถวทางเกาะไข่มุกนะครับ แถวทางอ่าวใหญ่ ส่วนพื้นที่อื่นๆก็เป็นฝนตกกระจายตัวนะครับ แถวตามโซนนครนายกปราจีนนะครับ แถวทางสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรี แล้วก็จังหวัดระยองวันนี้นะครับ ปริมาณของฝนเริ่มเข้านะครับ ก็เริ่มเข้าตั้งแต่แถวทางพัทยานะครับ แถวทางสัตหีบ แถวทางบ้านฉางครับ ก็เป็นปริมาณของฝนปล่อยๆในช่วงเช้าสำหรับทางภาคใต้นะครับ กลุ่มฝนเริ่มมีการก่อตัวแถวทางควนโดนไส้ใหญ่นะครับ ของทางแถวจังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็แถวบริเวณทางพัทลุงนะครับ แถวทางสงขลาก็เริ่มมีกลุ่มฝนพังเผาเริ่มมีกลุ่มฝนปกคลุมแต่เป็นกลุ่มฝนบางๆนะครับ เนื่องจากว่าภาคใต้ในวันนี้นะครับ กระแสของลมมรสุมเนี่ยเริ่มมีกำลังปานกลางถึงเริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ จะส่งผลทำให้บริเวณทางภาคใต้วันนี้ ปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งวันเช้าจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่ชุมพรนะครับ ลงมานะครับทางระยองแถวขออภัยครับทางระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์กระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับ คาดว่าพื้นที่แถวนี้วันนี้ปริมาณของฝนจะเยอะ จากนั้นนะครับเรามาอัปเดตแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ ประจำช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีผลตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ โดยทางบริเวณภาคเหนือนะครับ จะเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดนะครับ วันนี้ตั้งแต่แถวทางจังหวัดตากนะครับ ทางเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา แล้วก็บริเวณทางจังหวัดน่านเพชรบูรณ์นะครับสำหรับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดนะครับ จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ทางอำนาจเจริญ และทางอุบลราชธานีนะครับสำหรับบริเวณทางภาคตะวันออกครับ คือนครนายก ปราจีนนะครับ แล้วก็พื้นที่สีแดงเข้มนะครับสองจังหวัดคือจันทบุรี และก็บริเวณจังหวัดตราดนะครับ ท่วมแล้วท่วมอีกนะครับสำหรับภาคใต้วันนี้นะครับ ไม่เน้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาเอาละครับแอดมินจะ กลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ